ก็ มีหลายช่องขอบคุณนะครับ แต่ว่างวดนี้คิดว่ารัฐบาลต้องปัง สาธุปูขอ3ตัวเลยว่าแตก3ตัวหลายเที่ยวแล้วดิ ของขวัญได้เดือน7ครึ่งปีหลังนี่ราศีมีนนี่จะเป็นปีนี้ราศีมีนฉุดแรงไม่อยู่นะครับบอกเลย มาแรงมากนะครับสำหรับราศีมีนใครเกิดราศีมีน ขนม ไทย1กค67ลาว พัฒนา ออก มันนับมันตามแน่นอนนำกันมาแน่นอนครับแต่ว่าสิบาตัวใด นี่ ผมบ่ฮู้กันว่ามันสอบตัวใดมันเพราะว่าบ่ฮู้คือกัน แต่ว่ามาแท้ๆเพราะผมสังเกตเบื้องแล้วหา1 4 5 5 5 1 4ตัวไหน จะมาไทย แต่ถ้าเราสังเกตรัฐบาลไทยนะเลขจะไหล4อยู่นะครับตอนนี้4จะออกมาแล้ว2งวดก็คือ ออกมาแล้วใช่ไหมครับออก24เนาะออก24แล้วก็งวดที่แล้วออก40งวดนี้จะมี4ไหมครับงวดนี้จะมี4ไหมเราก็ไม่รู้อันนี้คือเป็นแค่การคาดการณ์แต่มาแน่นอนแต่ผมว่า งวดนี้5น่าจะไม่อยู่หลักร้อยแต่ถ้า5มาน่าจะลงล่าง หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็คือแค่วิเคราะห์พิจารณาแต่คิดว่า 5x แล้วก็ x 5 1x แล้วก็ x 1 4นี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ว่าก็เป็นคนมักซี่โอ้ย ไม่พูดเล่นนะครับก็4ไม่เด่นนะไม่โดดเด่น แต่ไม่แน่วันจันทร์เลข4ก็ มันมาบ่อยเหมือนกันนะครับเลข4เพราะฉะนั้นมาแน่นอน <laughs> แต่ผมไม่รู้ว่าสีไม่ค่อยชอบนั้นขอเป็นสีแดงแล้วกันเป็นสีไม่เป็นมงคลนะครับ เมื่อกี้พูดผิดนะขอโทษขออภัยนะครับ มักสี่นะไม่ใช่มักซี่นะครับ <laughs> อ่ะ นี่ ใน YouTube อาจารย์ไม้เอกหนักมากแม่นเกิน ผมยังไม่ได้เบิ้งเลยไหมอ่ะ เขาเองราศีมีนผมก็ราศีมีนครับบอกเลยปีนี้เฮงมากเนี่ยรอดูนะลาวพัฒนาออกแบบนี้รัฐบาลไทยออกแบบไหนแต่ผมที่ผมให้ไว้นะ บางคนบอกว่าเลข5ดับผมบอกเลยว่ากองสลากไม่มีเลขดับสีมงคลแล้วงวดเนี้ย ผมเน้น1กับเน้น1กับเน้น5ครับรอดูว่าเลข5จะมาไหมเลข1จะมาไหมแต่ถ้าเจาะคือผมเจาะไว้ให้แล้วแต่4ผมไม่เน้นถ้า4ผมก็คือผมมีแค่1 4ให้แต่มันออกลาวไปแล้วแต่ไม่นี่ครับนี่ถ้า1มาก็ขอให้มา1 4 1 7 1 6แล้วก็19แต่ถ้า5มาก็ขอให้มา5 7 5 8แล้วก็59 แค่นี้ให้มันออกแค่นี้ ตามนี้เลยนะครับ44ไทยเข้าแน่นอนผมว่าไทยเข้าแต่ผมว่าผู้ว่าสอกโตใดแต่ไทยนะผมชอบเลขรถเพราะงวดที่แล้วผมนำมาเลขรถผมศูนย์แห่งงวดแล้วบอกเลยนะสายด่วนผมแม่นนะมันจะมีเลขม้ามืดมาอีกวันสายด่วนนะมันจะมีเลขม้ามืดมาเหมือนงวดที่แล้วเห็นไหมผมบอกว่า วิ่ง5ผมบอกเลยว่าวิ่ง5เห็นไหมครับ5มาจริงๆแล้วรถ ผมขูดสีขูดน่ะผมศูนย์แล้วผมว่าเลขม้ามืดคือศูนย์ ถ้าคนแม่นๆคนมีดวงน่ะ ผมให้วิ่ง5แล้วเลขม้ามืดคือ0เอา5กับ0น่ะไปลากกับ4ก็ถือ3โตแล้ว น่าจะมีคนถูกครับเพราะว่าบางคนน่าจะเอา5กับ0ไปลาก4แต่ว่าผมลากให้โตหนึ่งรอบนั้นผมลากให้แค่570ปรากฏว่ามันออก504ผมว่าซื้อครับเพราะว่า04มันบอกโดนแล้วไหมแล้วก็เลข31นี่เป็นเลขขี้ใส่ใจเป็นเลขบดีเป็นเลขประมงคลเป็นเลขที่แบบว่าเขาถือฝรั่งเขาถือมากเลยครับสำหรับเลข3113นี่แต่ว่างวดนี้นะ1ก็มาแรงเพราะว่าถ้าเรามาแบบเนี้ยวันจันทร์ถ้า1มาได้นะ อันนี้คือถ้า1มาได้ถ้าเราวิเคราะห์กันนะ ถ้า1มาได้งวดนี้ น่าจะมี14 15 1ยิ้มแหงครับ ยิ้มสยาม888ก็ท่าน คือว่าเอายิ้มสยาม444สยามโกงแม่งอ่ะผมสิไปนอนแล้วเด้ ส่วนถ้า5มางวดนี้ ถ้า1มาย้ำนะถ้า1มานี่เป็นแค่แนวทางเด้อแต่ว่าผมจ่อไว้ให้จะมีแค่14 17 16แล้วก็19นะครับระวังกันไว้แต่ว่างวดนี้ผมขอเน้นทะเบียนรถเลยก็คือ17กับ16นะครับเพราะว่างวดที่แล้ว0บ่มา งวด <laughs> รถมันขูดหน่อยนึงตอนนี้ก็เริ่มสีมันก็ถลอกหน่อยนึงส่วนถ้า5มานะครับถ้า5มาวันจันทร์5ถ้ามาวันจันทร์ถ้านับตั้งแต่5นะ50นี่ก็เป็นตาย่านเหียงแต่ว่า มันบ่เด่นศูนย์ผมว่ามันไม่น่าจะเด่นครับศูนย์ไม่แน่ครับแต่ว่าถ้า5มานี่ก็น่าจะมี51วันจันทร์นะ51 52 53 57 58แล้วก็59แต่ถ้าถามว่า5ตัวไหนเทใจเลย57คือเขาบอกว่ากองสลากจะออกเลข57ตัว เข้าข้างเจ้าของ บอกโดนแล้ว57นี่ เอาอีกรอบนึง ขอบคุณค่ะน้ำหอมหอมมากผมบอกแล้วว่าน้ำหอมหอมผมหอมอีหลี อันนี้ก็เลขทะเบียนรถผมนี่761 52ก็สวยแต่ว่า มันบอกจากเที่ยไหมผมก็ ถามมันดูแล้วเด็ เลข5นะที่ผมรอมันรอมานานแล้วนะก็ที่ผมรอมากๆเลย ในบรรดา5นี่ผมรอ50กับ53มาอีกแล้วมากำลังสิไป ย้ำฟรีว่าย้ำฟรีลายนี้แอดเลยเดี๋ยว ขอกดเข้าไปดูก่อนนะมันท้าทายมากเลยนะครับ ไม่คุ้มหรอกพี่เขาจ้างพี่มานะผมบอกเลยไม่คุ้มหรอก บ่คุ้มดอกบ่ต้องคิดดอก เดี๋ยวผม บ่คุ้มดอกครับ ตามมานานแล้ว57 57ออกยาก ถ้ามาน่าจะมาบน ผมบ่เห็นคอมเมนต์มันไหม ศิลอาจารย์พาเข้าห้อง แล้วก็มีคนนึงนะ ใช้รูปชื่อยูกิแต่ว่าใช้รูปหน้าโปรไฟล์เป็น เจ๊ลำไยอะไรนะผมก็บ่ฮู้คือกันบ่ฮู้จักดอก ชื่อยูกิผมบล็อกไปแล้ว เหมือนมีคนบล็อกไปแล้วครับ เจ๊ลำไยวะเดี๋ยว50นี่มักสวย อ่ะให้แคปอีกรอบนึงสิไปแล้วเด้ ไปอีหลีแล้วเด้อเกินเวลาแล้วผมอยากนอนแล้วมื่นวันพระ อีก มื่น ได้มีโชคมีลาภแล้วก็สิบายให้บุญแล้ว อ่ะ5กับ1นะฟัน5นี่เป็นเลขธูปครับ58ก็สวยแต่ว่าบ่ฮู้คือกันว่าสองตัวใดแต่ว่าผมถามว่ามีความมั่นใจว่างวดนี้มาสิเขาบ่ ให้ 90% ครับเพราะว่าถ้า นอยเข้า3ตัวลาวเข้า3ตัวแบบนี้รัฐบาลไทยก็ต้องมีความหวัง เพราะว่า แต่ว่าบ่ฮู้มันสอกตัวใดแต่ว่าคิดว่ามาแน่นอนไม่5ไม่1ไม่4ไม่หลบครับเพราะว่ารัฐบาลอย่างน้อยต้องมาตามหวยลาวอย่างน้อยต้องตามลาวมา1ตัวเพราะผมสังเกตแล้วจะมาแน่นอนแต่ว่าจะมาตัวไหนแค่นั้นมาอย่างไรเหมือนงวดที่แล้ว เหมือนงวด ที่หวยไทยออกอะไรนะ504ใช่ไหม504 504กับ31วันนั้นหวยลาวออกอะไรครับ รู้สึกว่าตามศูนย์มา น่าซีเมน